ก็แบบนี้ไงเธออย่าขยับนะ
ไม่รู้ดิโหดูดิ น้ำมันพรายสีเหลืองใช้เพื่อดึงดูดความรัก ทำให้ผู้ที่ได้รับเกิดความหลงใหลในตัวผู้ใช้
มาฉันซ่อนเอง
ดีเลย พรุ่งนี้ฉันจะมาเช้าๆ และฉันขอลองใช้ก่อนเลยละกัน
หยุด โอ๊ย
โอ๊ย
อ้าวฉัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพอแล้ว
ยิ่งห้ามฉันยิ่งอยากทำ
ไม่ไป โอ๊ยปล่อยนะมาวิ
ลายกับออสการ์ฉันจะแปลกแหละ
มันจะแปลกอะไรล่ะ เราสองคนนี่แหละ แปลกสุดแล้ว
แน่
ใช่ ฉันก็ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนแกแน่ๆ ฉันอะ อยากเป็นมากกว่านั้น
สองคนนั้นทำอะไรกันอะ
ก่อนที่สองคนนั้นจะทำอะไรอะเราสองคนตรงนี้ก่อนไหม
เฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นวะ จะออกไปไหมวะถ้าไม่ออกแล้วก็ เฮ้ยนี่พวกเราสองคนแอบฟังพวกเราเหรอ
เปล่า
เปล่า
อ๋อ พวกเรามาหาปากกา
อ๋อ ปากกาใช่ใช่
ใช่ใช่
แน่นะแล้วไหนปากกา
ก็ หาไม่เจอไง
หรือว่าพวกเธอแอบมาจูจีกันใช่ไหมเนี่ย
รู้ได้ไงเนี่ยออสการ์
รู้ได้ไงอะไร คืองี้ คือพวกฉันสองคนนำหาปากกา อันนี้ก็ไม่ได้อะไร แต่ที่อะไรนั่นก็คือ ฉันเห็นพวกแกสองคนอะทำอะไรแปลกๆ พวกฉันสองคนเลยไม่กล้าออกมาไง ใช่ไหมอาน่า
เออจะว่าไปเราก็ไม่เห็นอะไรเลยนะ เห็นแต่หน้าแกอะ
โถแกนี่แก
โอ้ยฉันเจ็บนะแก
ที่ฉันให้แกถ่ายคลิปอะที่เราเตรียมกันเอาไว้อะ
ฉันลืมไปสนิทเลยอะ
โหแกฉันอุตส่าห์เตรียมมาแล้วทำไมแกทำอะไรแบบนี้อะ
นี่แกฉันโทษทีอะฉันตื่นเต้นไปหน่อย ปกติฉันไม่เคยเสือกเรื่องชาวบ้านแบบนี้แก
นี่แกว่าฉันเหรอ
ไม่ได้ว่าก็จริงนะฉันไม่เคยเสือกเรื่องชาวบ้านนี่
เฮ้ยพวกเธอซุบซิบอะไรกันอ่ะ
เอาไงดีล่ะจะเอาตัวรอดยังไงดี เรื่องชาวบ้านก็อยากเสือก อยากรู้ซะด้วยอ่ะ ไม่งั้นฉันนอนไม่หลับแน่เลย ทางออสการ์กับพาย เมื่อกี้ก็มีท่าทางแปลกๆ และเรื่องที่ได้ยินมาวินกับพายก็ต้องหาทางพิสูจน์อีกอะ เฮ้ย เอาไงดีอะ จิตใต้สำนึกในทางที่ดี เรามันพ่ายแพ้กับต่อมเสือกของเรื่องของเพื่อน จะถามโง่ๆตรงๆก็ไม่ได้ อ่ะ งั้นต้องใช้วิธีนี้ ออสการ์ พาย พวกนายสองคนว่างไหม
ว่าง
ว่าง
และกล้าไหม
กล้า
กะ
จริงไหม
จริง
อะไรของแกเนี่ยรุด
เดี๋ยวแกก็รู้ เกมจริงหรือท้า เป็นเกมที่ผู้เล่นต้องเลือกว่าจะตอบคำถามส่วนตัว หรือให้ทำภารกิจท้าทาย โดยเมื่อเลือกจริงก็ต้องตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมา ห้ามโกหก ส่วนถ้าเลือกท้า ผู้เล่นต้องทำภารกิจที่ถูกสั่งให้ทำอย่างปฏิเสธไม่ได้ โดยเราจะสุ่มวงล้อเพื่อเลือกคนที่จะสั่งจริงหรือท้า อาณา ดีมาก เอาเลยอาน่า ถามออสการ์เลยสิ ว่าสองคนเป็นอะไรกัน
งั้นฉันเลือกรุด แกเลือกจริงหรือท้า
เอาจริง
แกชอบใช่ไหม
ใช่ ฉันชอบเพราะแกนะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับฉันเลย
คนต่อไปเลย
งั้นเราขอสั่งอาน่านะอาน่าเอาจริงหรือท้า
อืม งั้นเอาท้าก็ได้
งั้นฉันขอสั่งไอ้เถอะกอดรุด
กอดรุดเหรอ ไม่เอาบ้าเขินแย่
โอ้ยแกจะเขินทำไม มาจัดการ เย่มาเรามาต่อกันเลย มา
งั้นเราขอท้าพายเธอเลือกจริงหรือท้า
อืมงั้นเอาท้าแล้วกัน
เราขอท้าให้เธอไปด่าไอ้ตั้นว่าไอ้ตั้นเจ้าชู้หน้าหม้อ
เอาจริงเหรอ
ใช่ก็เธอเลือกท้าไม่ใช่เหรอ
อืมก็ได้ ฮัลโหลไอ้ตั้น ไอ้ไตตันไอ้หน้าช่วยหน้าว่า ดีมาก
ต่อไปกันเลยดีกว่า เอาเลยอาน่าถามพายไปเลยว่าเรื่องที่ฉันได้ยินเรื่องพายเกี่ยวกับมาวินอะเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
ฉันเลือกแก แกจริงหรือท้า
เอา ท้า
ท้า ฉันท้าให้แกอุ้มฉันฉันอยากรู้ว่าแกมีพละกำลังแค่ไหนสามารถอุ้มฉันได้เปล่า มาเลยดิแก
โอเค
มาอุ้มฉัน
แต่ฉันออกเสียงนิดนึงนะหนึ่งสองสาม
อุ้ยหนักมากแก
หนักมากแกเป็นลดความอ้วนด้วยนะ
แกฉันตัวเล็กจะตาย
งั้นเราขอท้าออสการ์
ได้เราเลือกท้า
งั้นฉันจะขอท้าให้ฉันอะขี่หลังนาย
ได้สบายสบาย โอ้
ฉันว่านะสองคนเนี้ยต้องมี something like that แน่นอน มาไว้
ฉันเลือกพาย
งั้นฉันเลือกท้าแล้วกัน
งั้นเราท้าเธอให้บอกรักเราแบบหวานหวานเลย
ได้สิ ออสการ์เรารักเธอนะ
มาต่อเลย ถามมันสิถามมันเลยหล่อน ถามมันว่าเมื่อกี้ สองคนเนี้ยจะทำอะไรกัน
ฉันขอสั่งรุ่น อุ๊ยแก
โอเคโอเค
เอาอะไรจริงหรือท้า
ท้าเอามาท้าอะไรท้าเลยอ่ะ
ฉันขอท้าให้แกบอกรักฉันเหมือนที่พายบอกรักออสการ์
โอเคแกฉันรักแกมากฉันรักแกที่สุดเลยแกคนเดียวที่ฉันรักแบบสุดๆแบบเต็มเต็มคาราเบลเลยแบบรักมากแบบรักแกนะ
ฟินอะ
อ๋อ นี่ที่สุดมานะไม่เคยได้ฉันสักรอบหนึ่งเลยไอ้นี่เป็นอะไรปะฉันไม่เล่นแล้วแก ฉันไปแล้ว
โอ๊ยมุกอย่าเพิ่งไปก่อน
เล่นต่อปะ
ไม่เล่นต่อดิ ช่างสองคนนั้นไป งั้นอยู่กันสองคนเราขอเลือกเธอแล้วกันงั้นรอบนี้เธอจะเลือกจริงหรือเลือกท้า
งั้นเราเลือกจริงก็ได้
พายจะรักเราจริงไหม
เรารักเธอจริง
ไอ้ผีบโกจะมาเข้าสิงเลยไหมวะ เอาไงดีวะ อ๋อหาหนังสือสวดมนต์ดีกว่า อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ทำไมโรงเรียนนี้มันไม่มีหนังสือสวดมนต์เลยวะ อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนวะ เฮ้ยอะไรวะ ขวดอะไรวะ เฮ้ย น้ำมันพาย ขวดสีเหลืองเพื่อดึงดูดความรัก แค่นี้ก็พอละคู่มือรายละเอียดเลยอ่ะโคตรเยอะเลยไอเราอ่ะก็ไม่ชอบอ่านหนังสือด้วยสิอ่านทั้งสองบรรทัดอ่ะโคตรเยอะแล้วแหละ แต่น้ำมันพายอ่ะต้องทดสอบหน่อยแล้ว ว่าแต่จะทดสอบใครดีวะ ถ้ามันได้ผลจริงๆแล้วก็ <laughs> ได้เวลาใช้น้ำมันพรายละ หายไปไหนวะฉันจำได้นะว่าฉันวางตรงนี้อ่ะ มีแต่น้ำมันแก้พาย ที่ใช้กับน้ำมันพายอยู่ขวดเดียวโถ่เว้ยเข้าไปวะหรือว่าไอ้ติตันแน่เลย มันเอาไปแน่เลยช่วงนี้มันทำหน้าชั่วๆอยู่ มันอาจจะเอาไปก็ได้
ดีนะที่เรามากับพัตเตอร์ ต้องลองใช้ซะหน่อยละ ว่าแต่จะใช้กับใครดีนะ
หรือว่าจะเป็นคนอื่นที่มาเล่นหนังสือแล้วก็เอาไป ใครกันแน่วะเนี่ย โถ่ย
ฝนมันตกอะไรเนี่ย
บัว อยู่คนเดียวแบบเนี้ยได้โอกาสเลยต้องลองดูหน่อยแล้วว่าน้ำพายเนี่ย จะได้ผลไหม
ฟาง เธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เปล่าเราแค่หมาเธอเฉยๆอะ
ช่วงนี้เธอทำอะไรมาเหรอ หล่อจัง
อ๋อเปล่า ก็ปกติดีนะเราไม่ทำอะไรเลยอะ
แต่ว่าเราว่าช่วงนี้เธอดูหล่อพิเศษเลยอะ เธอมีสาวมาจีบบ้างหรือเปล่า
เปล่าแล้วก็ไม่มีใครอะ
จริงเหรอ งั้นแสดงว่าเธอโสดอะดิ
ใช่เราโสดเรายังไม่มีใคร
ถ้าไม่มีใคร เราเป็นแฟนกันไหม
ได้เหรอ โอเคก็ได้นะแต่ว่าเธอชอบเราอ่ะก็ต้องมีขอบเขต
ใช่ ยังไงก็ได้ เราอะรักเธอจริง
ก็ดีแล้วแต่ว่าเธอรักเราจริงเหรอ
ๆ ใช่ เรารักเธอจริงๆ เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ให้เธอดูเอง
เออยังไงอ่ะ
ก็แบบนี้ไงเธออย่าขยับนะ
เราไม่ใช่หมอซะหน่อย
ถึงเธอไม่ใช่หมอ แต่เธอก็ช่วยเราได้นะ
แล้วเธอจะให้เราช่วยอะไรล่ะ
ก็ช่วยเป็นแฟนเราไง
ได้เหรอ
เธอรู้ไหมว่าตัวสำรองอ่ะยังทำอะไรแทนได้นะ
แล้วทำยังไงอ่ะ
ก็ทำแบบนี้ไง
เราใจเก่งอะ แล้วก็เป็นแฟนที่ดีได้ด้วยนะ
เป็นแฟนที่ดีเหรอ แต่เรามีบัวเป็นแฟนแล้วนะ แล้วก็พายอ่ะเป็นตัวสำรองด้วย มันจะดีเหรอ
มันดีแน่นอน แล้วเธอจะมีความสุข
แน่ใจนะว่าเธอเต็มใจอ่ะ
ใช่ เราเต็มใจให้เธอคนเดียว
เฮ้ย ที่รัก
อะไร ใครที่รักอะไร
นั่นน่ะสิ ทำไมเธอเรียกฟ้าว่าที่รัก
ก็เรียกฟาร์มไง เขาเป็นที่รักของฉัน
อะไรนะ ฟาร์มเนี่ยนะ จะเป็นที่รักของเธอ
บัวคงจะหมายถึงว่าใช้เทียนรนตามร่างกายของพอตเตอร์นะจ๊ะ บัวนะเป็นคนซาดิส
จ้า แม่คนใจเย็น
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ย ช่วยด้วยสิช่วยด้วยเฮ้ยช่วยด้วย
ที่รัก